สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่ง ได้มาอีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้าทุกท่านได้ห้า มาลุ้นกันนะครับห้าจะมาไหม โชคดีจงเป็นของท่าน วันที่ก็ด้านบนนะครับ หนึ่งทับสี่ทับหกแปดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดน้ำพุสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขห้า ห้าก็เข้าหลักร้อย สำหรับงวดใหม่ได้เลขเจ็ดตัวเดียวทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างนะครับ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองกับสามก็จะมีเลขสามเข้าหลักสิบนะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด สิบล่างสูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับหกทุกท่านเจ็ดกับหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างอีกสูตรนะครับ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้สอง สาม ห้า หก ก็มีเลขสามเข้าหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดใหม่ได้เลขเด่นสามตัว ก็คือห้า เจ็ด แปดทุกท่านห้า เจ็ด แปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างคู่คี่นะครับ ใบนี้ คำนวณเลขคี่ของอาจารย์ได้เจ็ดหนึ่งเก้าทุกท่านเจ็ดหนึ่งเก้า ต่อมาก็สิบล่างได้เลขคู่นะครับคำนวณได้ศูนย์หกแปดนะครับศูนย์หกแปด วันที่ก็อยู่ด้านล่างครับหนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่แนวทางหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาหน่วยล่างของอาจารย์มีเลขสองนะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้แปดศูนย์สองสี่ทุกท่าน แปดศูนย์สองสี่ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเกษตรนาย่านะครับเป็นสูตรคำนวณเด่นด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับหนึ่ง ด้านล่างได้สามกับห้าทุกท่าน แนวทางของแอดเกษตรนาย่า อีกใบหนึ่งของอาจารย์จะเป็นข้อมูลขนมไทยด้านล่างนะครับตัวเด่นของอาจารย์ คำนวณได้สามกับห้านะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ที่ทำได้ก็จะมีสามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ด้านบนในแถบพื้นสีแดงมีห้าสาม ห้าหก แล้วก็ห้าสี่ ส่วนแนวทางชุดเดียวที่อาจารย์ชอบก็คือ สามห้ากับห้าสามทุกท่าน แนวทางของแอดเกษตรนาย่านะครับ มาต่อกันที่แนวทาง วินเจ็ดตัวนะครับสูตรครบสามตัว แล้วก็สองตัวของแอดสิงห์นำโชคใครรอใครตามอยู่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สามตัวของอาจารย์ มาไม่ครบนะครับขาดเลขห้าไป แต่สองตัวนี้มาอยู่ทุกท่านหกสามแล้วก็สามสอง ส่วนชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น มีสองสามลงไปล่างเข้าตัวกลับนะครับเพื่อออกห้าหกสามสามสอง สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือเลยทุกท่าน หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรวินเจ็ดตัวของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้านะครับ ตามนี้ทุกท่าน ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า สำหรับชุดสองตัว ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แถวที่สองได้เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งถูกทัน แนวทางของแอดสิงห์นำโชคนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปไม่ชอบใจก็ผ่านนะครับ ทั้งหมดก็เป็นเพียงสูตรคำนวณ ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยสูตรใหม่นะครับของแอดหนูน้ำทิพย์ สูตรคำนวณงวดใหม่ของหนูน้ำอยู่ด้านล่างสุดนะครับได้แปดศูนย์สองทุกท่านแปดศูนย์สอง หลักร้อยแบบสามตัวนะครับสูตรใหม่ ต่อมาครับใครถามหาสิบบนห้าสูตรของแอดดังเม็ดทราย อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใช้เป็นเด่นบนได้อยู่ทุกท่าน เพราะว่าแนวทางของอาจารย์บางครั้งก็ไปเข้าหลักร้อยบ้างไปเข้าหลักหน่วยบ้างนะครับ งวดล่าสุดทุกท่าน หลักสิบของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขมีเลขหกนะครับ แล้วก็มีเลขห้าไปเข้าหลักร้อยด้วยทุกท่านงวดก่อนหวยออกห้าหกสาม สำหรับงวดใหม่ได้ตัวชนตัวเดียวก็คือเลขสี่นะครับก็คือเลขสี่ ส่วนตัวรองของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับ ตัวรองได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณ สิบบนห้าสูตรนะครับใช้เป็นเด่นบนได้อยู่ครับ ของแอดดังเม็ดทราย ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนอบนเลขเด่นสี่ตัวของ เอส เอส บี งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลขหกเข้าหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ใบเต็มนะครับเด่นสอนอบนหนึ่งเมษาหกแปด ต่อมาจะเป็นสูตรสอนอด้านล่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีสามสอง งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ครับอยู่ด้านบน เอส เอส บี คำนวณได้ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้าเด่นสอนอล่าง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด ล่างนะครับ ข้อมูลชุดล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับชุดใหม่ก็ตามนี้ทุกท่าน มีชุดกันด้วยนะครับสองชุดด้านล่างก็คือศูนย์ สี่กับศูนย์ แปดนะครับ สองตัวด้านล่าง มาด้วยกัน ก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวด้านบนงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายเข้าอยู่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มีหกสามตรงๆนะครับหวยออกห้าหกสาม ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือนะครับ สองตัวของอาจารย์ทำได้ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สอง แปดแล้วก็แปด ศูนย์ แถวด้านล่างได้แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ครับ มาต่อกันที่สูตร สนล่างของแอสโซยุนะครับ สูตรนี้ของแอสโซยุงวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน มีสองสามอยู่นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด แปดนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด แปด ตัวดับของอาจารย์คำนวณได้ห้ากับหก มาต่อกันที่ ข้อมูลด้านล่างนะครับของอเต๋างวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายอเต๋าคำนวณหลุดไปนะครับทุกท่าน แต่หลุดไปบนทั้งหมดเลยคุณผู้ชม ตัวเด่นคำนวณได้ห้า สองตัวมีห้าสามห้าหกแล้วก็ ชุดกันหกสาม ไปบนทั้งหมดเลยนะครับห้าสามกับห้าหกนี่เข้าเป็นคู่สลับส่วนหกสามนั้นเข้าสองตัวบนตรงๆนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาหนึ่งทับสี่อเต๋าคำนวณเลขเด่นได้สองนะครับ สำหรับงวดใหม่นี้อาจารย์ให้ชุดสามตัวมาด้วยนะครับ ได้แก่แปดสองหนึ่งทุกท่านกันไปบนนะครับ แล้วก็สองตัวก็จะมีสองหนึ่งกับสองแปดคุณผู้ชมแล้วก็ชุดกันก็คือหนึ่งแปดครับ ใครชอบก็สามารถกันได้หมดเลยทุกท่าน แนวทางขนมไทยด้านล่างของอเต๋า ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มของแอดมุกงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง เลขวินของแอดมุกนี่มีสามกับสองนะครับที่มา ส่วนตัวเด่นมีสองเลขชุดมีสองสามเข้าตัวกลับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าทุกทัน รูปแบบนี้สองงวดหลังสุดเข้าทั้งสองเลยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ ตัวเด่นตัววินของแอดมุกได้หนึ่งสองกับสี่สองครับ ส่วนชุดที่ติดหนึ่ง ของแอดมุกคำนวณได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่แล้วก็สี่ห้า ส่วนชุดที่ติดสองเด่นสองนะครับมีสองสองสองสี่สองหกแล้วก็สองเก้า สำหรับข้อมูลชุดสามตัวอยู่ฝั่งทางขวามือนะครับตรงนี้ ตามนี้ครับแนวทางแอดมุก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางรับประทานล่างนะครับของแอดโซยุงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางแอดโซยุคำนวณได้เจ็ดศูนย์รูดไปจนถึงเจ็ดเก้าอันนี้ผ่านอยู่นะครับหวยออกสามสอง ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับหนึ่งเมษายนแอดโซยุคำนวณได้แปดศูนย์ รูดไปจนถึงแปดเก้าเลยทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ